วันนี้มีประกวดนางนพมาศนะ
ฟ้าวเข้ากลุ่มค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ มีงานประกวดนางนพมาศนะคะ เทศกาลลอยกระทงของทีมงานแพรวพราวแสงทองนะคะอุ้ยน้องๆแต่งตัวสวยกันมากเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้เป็นนางนพมาศปีนี้จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี่เลยนะคะ วันนี้เราจะมาเตรียมการนะคะว่าจะให้นางงามเดินแบบไหนนะคะ เดี๋ยวรอนางงามอยู่พี่น้อง วันนี้มีประกวดนางนพมาศนะ
เอาไอ้นั่นก็ตุปูเลยแท้ไอ้นั่นใส่สูงกว่าสินั่นน่ะแม่ไอ้นั่นใส่สูงใส่แล้วก็น้อยแท้
เราก็จะเดินอย่างนี้นะคะ นางงามน่ะจะไปอยู่ห้องนู้นเนอะมันจะมีห้องหนึ่งที่อยู่ห้องนั้นเป็นห้องแอร์ แล้วทีนี้พอเวลาเปิดเพลงเปิดตัวมาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามพิธีกรก็ประกาศไปเบอร์หนึ่งแล้วเขาจะเดินข้างสระฝั่งนู้นมานะ
ไอ้ระวังเลยขอดูขอดู
เดินได้เดินได้ บอบอเปียกบอเปียก แมนบอเปียกบอไผ่เล่นน้ำมันนี้ เดินมาข้างสาเด้อกล้องเขาก็จะจับเราเอง เราเดินมาเลยเบอร์หนึ่งเดินขึ้นปุ๊บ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 ขึ้นมานี่พิธีกรสิยืนถ่ายอยู่นี่
แล้วพอมาถึง
เออขึ้นมาก็มาสวัสดีมารายงานตัว มาสวัสดี เธอก็ประกาศอยู่แล้ว เธอก็สิประกาศอยู่แล้วว่า เบอร์นี่หมายเลขนี่ซื้อนี่ซื้อนี่มาหอกับสวัสดีรายงานตัว แล้วก็เดินไปหลบมุมอยู่ในนี้ก่อน
โอเค
จนกว่าจะครบทุกคนเสร็จปุ๊บ แล้วพอครบเบอร์ทุกคนแล้วผู้สุดท้ายเข้าไปแล้วเราจะย่างไล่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 ออกมาแล้วมายืนเลี่ยงอยู่นี่
โอเคครับ
เพื่อที่จะแบบว่าเขาจะตอบคำถาม
เดินดูไหม
อ่ะเดินดูก็ได้
หมายเลขหมายเลขรับหยิบตามหมายเลขก่อน
จะจับหมายเลขไหมหรือว่าจะบอกมาเลย
จับก็ได้นะ จะได้ไม่เสียเปรียบกันใครก่อนใครหลัง
ตามมาดีกว่า ป้า
ยังมาในเห็ดเห็ดเลยสีเลย
ใส่กระดาษอะไรก็ได้ แล้วก็หยิบ
มันมีลูกอะไรมดจับลูก ผู้ใจผู้เต็ม
เอาลูกไอ้นั่นมาสิ เอาลูกไอ้นั่นมาสิฮอต
เออเอาลูกอันนั้นมาก็ได้
อีกฟังโชว์
ข้าวยางไปหนุ่มเอาลูกบอแม่
โบสสมมติว่ามีหาลูกกันหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เราเริ่ม
ไม่มันมีถึงสิบสี่สิบห้าลูก
อ๋อลูกอันนี้ใช่ไหมแม่ลูกอันนี้ลูกสนุก
ใช่
โอเค
มันโหตัวนั้นว่าสีอะไรสี
เอาก็ไม่เห็นแล้วเนาะจับขึ้นมากกับสีเดหู เอาใส่มาเลยใส่กระมังซื้อใส่ถุงใส่อย่างมากก็ได้เขากับสียางยางจากพุ่นมายางขึ้นมานี่ตามดนตรีเพลงนี่แหละก็สิเปิดดนตรีให้มาหอดจะมาวัดดีแล้วแนะนำตัว แล้วก็เดินหลบมุมเข้าไปอยู่ในห้องนี้ก่อน
โอเคค่ะ
จนกว่าจะครบทุกคนเสร็จปุ๊บคนสุดท้ายเข้าไปแล้วหมายเลขหนึ่งก็ออกมาก่อนมูแกเป็นคนยางออกมาก่อนมูละกะมายืนตั้งต้นอยู่นี่เลี่ยงจากพุ่นมานี่ฮอดนี่
อ๋อแต่ว่าตอนเราออกจากห้องนั้นน่ะ สมมุติว่าคนเบอร์หนึ่งมาถึงนี่แล้วค่อยเดินตามมาก็ได้นะพอพอมาอยู่นี่แล้ว
ไม่เขาประกาศก่อน
ให้ประกาศชื่อ
ประกาศชื่อสิเพราะว่ามันมันจะมาเดินมันจะมายืนและนำตัวตัวเองก่อน
อ๋อโอเค
แล้วก็เข้าไปแล้วพิธีกรก็ถึงจะพูดว่าหมายเลขสองแล้วค่อยเดินมา
เนาะ
แม่ แม่ก็ได้ซื้อค่าตะไคร่มาบอก
ผ้าเก่า
อันนี้คืออะไรคะ
จับเบอร์
อันนี้หอม
เอาแมมก่อนแมมเอาสีอะไร สีแดง เบอร์เจ็ดนะ หมายเลขเจ็ด
เอาสีอะไร
เอาสีอะไร สีเขียวเบอร์หกนะหมายเลขหก สีเหลืองหมายเลขเก้า
มีสีดำไหม
เอาสีดำเหรอ หมายเลขแปดค่ะ จำเบอร์ตัวเองให้ได้นะ น้ำเงินขาวหมายเลขสิบค่ะ
ไม่สีอะไรแม่
สีขาวสีม่วงสีน้ำเงิน
สีขาวค่ะ
เบอร์หนึ่งนะ
เบอร์เร็ว
รู้บอก
ส้มก็ได้จ้ะส้ม
ส้มเหรอเบอร์สาม
ต่อไป
แดง
บอมี
เลข
แดงไปแล้ว
เงินสีเข้มเข้มกูมุ่นน่ะ
น้ำเงินเบอร์สองค่ะ
เรียงกันเลย
สีม่วงเบอร์สี่ค่ะอันนี้เบอร์ห้านะ จำเบอร์ตัวเองให้ได้นะ
ไหนใครเบอร์หนึ่งไหนใครเบอร์หนึ่งเรียงเรียงลำดับหน่อย
อ่ะเบอร์หนึ่ง
เบอร์สอง
อ่ะเรียงเรียงตามเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ย่างเข้าไปที่ห้องเลย
เบอร์สาม เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกใคร หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบคน ไปชิดนู่นเลยนะเพราะว่ากล้องเรามันจับมุมได้อยู่แล้ว ยับมายับมา
เอาไฟตัวไหนมาใส่บอ
ชนี่สองแม่บอก
ตัวไหนมาตั้งแม่
จะเอาไฟเก็บมาใส่อีกอยู่
เสียงเกินทั้งหมดนอแม่ก็ได้
เขาบอกเรามีสูตรอยู่
เราไปอีกแม่
ยับมาอีกยับมาเอากันอีเฟอร์พี่
อีมาเขาไม่อยากเรียกเรียกตั้งแต่อีบ้านี่ ไม่ได้บอกจบคนเดียวล่ะ
อ๋อฉันเลยเห็นหน่อยก็มี
ใส่ บอมันมาติดต้องเอาไฟเก็บมาใส่ใส่มุมนั่นสาดนั่นอีก
เอาอีเอ็มใหญ่บ่ได้มาบอกคือว่าสิมา
มันไปหาหมอ
โอเคค่ะ
วันที่ห้า